พาเพลินไม่ได้ลงค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เราถึงตลาดต้นไม้คลองสิบหกแล้ว พาเพลินลงไม่ได้เพราะว่ามันร้อนมาก เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ อ่านี่แม่โอ๋แวะแวะมาซื้อต้นไม้ร้านคุณลุงค่ะ ใจดีมากๆนะคะ นี่แม่โอ๋ซื้อพวงคามกับพุทธซ้อนไป ข้างนอกร้อนมากๆค่ะ จ่อยสีต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปแล้วแม่โอ๋ขึ้นรถแล้วค่ะ นักแสดงไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะทุกคน พอแม่จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป ก็ง่วงขึ้นมาทันที เนี่ย
ต้องยิ้ม
ต้องยิ้มยิ้ม <laughs> โดนปลาแกล้ง
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
เออยิ้มไว้ ยิ้มไว้ เดี๋ยวจะให้รางวัล คราวนี้ให้รางวัลจริงๆ
เอ๊ะ
คราวนี้ให้รางวัลจริงๆ ไหนรางวัลอยู่ไหน
อะไรอยู่ไหน
ขนมหนูอยู่ไหนไปเอามาให้แม่เร็ว
ขนมอยู่ไหน
ขนมอยู่ไหนไปหยิบมา หยิบมาให้แม่
ขนมอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังไม่ใช่หรอ ไปเอามา
ขออยู่
หยิบมา ได้ยัง อ่ะ อยู่ตรงนี้หยุดหยุดหยุด
หยุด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 
หยุดหยุด
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อยอ่า
ถอยหลังหน่อยเออ
อ่าป้าฉีกให้ลูกก่อน
โอ้ยรอรอเฉยๆจับ
เออ อ่ารอรอรอพาเพลิน น้ำลายไหล
เออ
พาเพลินพาเพลินรอก่อนมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อน
เออเดี๋ยวเปลี่ยนแพ็คถุงใหม่
เออ อ้าว
โอ
โอ้้
โอ้
ย
ไปเที่ยวก็มีของกิน
อ่า
อื
อ่า
มโอ้โห
อ่าพอ พอก่อน พอนะ เดี๋ยว อันนี้เราจอดพักใต้ต้นไม้ คือไม่ได้พาน้องลงเดินนะคะ ทุกคน
รอด
มันร้อนมากค่ะ เนาะ เดี๋ยวน้องจะฮีทสโตรกขึ้นค่ะ อืม อ่ะ โอเคยัง โอ้ ซบซ้ายซบขวา โอ้โห อันนี้กลับบ้านแล้ว แล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว อ่ะพาเพลินใช่บ้านเราเปล่าดูดิ ถนนบ้านเราหรือเปล่าดูดิ ดูดิใช่ไหม
ของไว้ก่อน
ใช่เปล่าดูดิ จะถึงบ้านยัง
ถึงว่านยางดูดิเออโอ้เอ้า
เออไหนดูดิ ใช่เปล่าใช่เปล่าไม่ไหวแล้วน้องแบบ จะถึงบ้านแล้ว น้องง่วงนอน
ไม่ได้ไม่ได้กลางวัน
น้องไม่ได้นอนเวรค่ะ น้องพาแบบน้องโดนไปเที่ยวอะไรเงี้ย น้องไม่ได้นอนเวรก็เลยง่วง อาจจะถึงบ้านแล้ว สรุปแล้วเราไม่ได้มีไลฟ์สดให้ดูอย่างที่บอกไว้นะคะ <laughs> ขออภัยค่ะทุกคน
จัดฉากไม่รู้เรื่องเลยฉากไม่ได้
อ่าถึงแล้ ว ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่บ้านเราเปล่าใช่ใช่ลุงเล็กป่ะนั่นน่ะ ใช่เปล่าข้างหน้าใช่รถเราเปล่าหนู
ถึงแล้วถึงบ้านยังดูดิดมกลิ่นดิดมกลิ่น
อ่าดมกลิ่นนะไปเปิดกระจกแล้ว
เออฝั่งนู้นดมกลิ่นฝั่งนู้น
อ่าดมดิดมดมกลิ่นนี้ใช่กลิ่นบ้านเราป่ะดมดิดมดิ
เออเปิดกระจกแล้วดมกลิ่นตลอดเลย
เอออะดมดมดมอ่าถึงแล้วเดี๋ยวแม่ลงไปรับ คุณหนู อ่าเชิญลงมา อ่าไปเปล่าบ้านเราแล้วเนี่ย โอ้โหเข้าบ้านไปเลย เอาไปเลยแม่เก็บของลงจากรถก่อน รอก่อน